สวัสดีครับ ผมออย Onnet Service นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Soft AP Mode ของกล้อง Imou กันนะครับ Soft AP Mode คืออะไร Soft AP Mode ก็คือตัวกล้องเนี่ยจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนเราเตอร์นะครับ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมา เราก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเชื่อมต่อได้เลย เหมาะสำหรับบ้านที่ไม่มี Wi-Fi นะครับ Soft AP Mode เนี่ยเราสามารถดูข้างกล่องนะครับว่ากล้องของเราเนี่ยรองรับ Soft AP Mode ไหม จะมีสัญลักษณ์ที่ผมขึ้นให้นี้นะครับ สังเกตดู คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งาน Soft AP Mode กันนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าในโหมดของ Soft AP Mode นะครับ อันดับแรก หลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วก็ใส่ตัว SD card เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูสถานะไฟหน้ากล้องนะครับ จะขึ้นเป็นสีเขียวกระพริบแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดของใครขึ้นเป็นไฟสีแดงนะครับ ให้กดปุ่ม Reset ตรงใต้กล้องนะครับ 2 ครั้ง กดไป 2 ครั้งแล้วสถานะไฟที่เป็นสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวกระพริบแบบนี้นะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งาน Soft AP Mode แล้วนะครับ คราวนี้ตัวกล้องเนี่ยจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการ ใช้งานกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวกล้องก่อนนะครับ ชื่อ Wi-Fi จะขึ้นต้นด้วย DAP นะครับ กดเชื่อมต่อเลยครับผม รหัส Wi-Fi นะครับ จะเป็นรหัส Safety Code ตรง ใต้กล้องนะครับ จะมี Nameplate อยู่ นะครับ อันนี้ฮะ นำรหัส Safety Code มาใส่ ในส่วนของรหัส Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เข้าไปที่แอป Imou Life เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เข้าที่เมนูด้านล่างขวามือนะครับ ที่เป็นรูปคน แล้วเข้าที่ เครื่องมือครับ แล้วเข้าที่ LAN Live กดค้นหาเลยครับ พอกดค้นหาแล้วเนี่ย ก็จะเจอตัวกล้องนะครับ จะขึ้นเป็นเลข IP ขึ้นมา อันนี้คือเป็นเลข IP ของตัวกล้องนะครับ กดเข้าไปเลยครับ รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว Safety Code นะครับ ใส่เข้าไปเลย กดตกลง ภาพก็มาแล้วนะครับ เราก็จะได้ ภาพจากตัวกล้องมาแล้วนะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ